ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันสูง จนหลายคนรู้สึกเหนื่อยและกดดัน แต่ในความจริงแล้ว การเข้าใจการแข่งขัน อาจช่วยให้เรามองชีวิตต่างออกไป คลิปนี้จะพาคุณไปสำรวจว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าต้องแข่งขันตลอดเวลา การแข่งขันมีทั้งข้อดีและข้อเสียต่อชีวิตอย่างไร และที่สำคัญ คุณจะได้เรียนรู้วิธีสร้างคุณค่าในตัวเอง ท่ามกลางโลกที่หมุนเร็วและแข่งขันสูง เพื่อใช้ชีวิตอย่างมั่นคงโดยไม่หลงทาง โลกในปัจจุบันนี้หมุนเร็วขึ้น ในความหมายที่เราได้รับข้อมูลข่าวสาร และสิ่งเร้าใหม่ๆตลอดเวลา เทคโนโลยีทำให้ทุกสิ่งเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การติดต่อสื่อสาร หรือแม้แต่ความคาดหวังที่คนรอบข้างและสังคมมีต่อเรา ความเร็วเหล่านี้ทำให้มนุษย์รู้สึกเหมือนต้องวิ่งตามบางสิ่งอยู่ตลอด โดยที่ไม่เคยมีโอกาสหยุดพักหายใจจริงๆ เมื่อก่อนการทำงานหนึ่งชิ้น อาจใช้เวลาหลายวัน กว่าจะต้องส่งต่อ หรือกว่าจะมีใครตอบกลับ แต่วันนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นทันที เราอยู่ในโลกที่การตอบข้อความต้องไว การส่งงานต้องเร็ว การอัปเดตความก้าวหน้าต้องต่อเนื่อง และถ้าช้าเพียงนิดเดียวก็รู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แรงกดดันที่เกิดขึ้น จึงไม่ได้มาจากภายนอกอย่างเดียว แต่ยังสะสมอยู่ในใจเราเองด้วย ความรู้สึกว่าต้องตามให้ทัน ต้องทำให้ได้ ต้องไม่แพ้ใคร ทำให้มนุษย์หลายคนใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในการแข่งขันที่ไม่มีเส้นชัย ความเหนื่อยไม่ได้เกิดจากงานเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความคิดที่วงเวียนอยู่ตลอดเวลา ว่าเรายังไม่พอ เรายังทำได้ไม่ดีพอ เรายังต้องทำให้มากกว่านี้ ความเร็วของโลกยิ่งเร่ง ความคาดหวังในตัวเองยิ่งสูง และเมื่อสองสิ่งนี้บรรจบกัน ก็กลายเป็นแรงกดดันมหาศาล ที่บีบคั้นทั้งร่างกายและจิตใจ ในเชิงความรู้สึก แรงกดดันนี้เหมือนการหายใจในอากาศที่ไม่พอเพียง หัวใจเต้นเร็วขึ้น สมองเหมือนกำลังประมวลผลเกินขีดจำกัด การพักผ่อนกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกผิด เพราะในหัวมีเสียงบอกเสมอว่า เวลาที่เราใช้พักคือเวลาที่คนอื่นกำลังทำงาน กำลังพัฒนา และกำลังวิ่งนำหน้าไปอีกขั้น มนุษย์ในยุคนี้จึงเผชิญความเปราะบางมากขึ้น รู้สึกอ่อนไหวต่อการเปรียบเทียบ เหนื่อยง่ายขึ้น และมักรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า หากไม่สามารถรักษาความเร็วของโลกได้ ตัวอย่างสมมุติ เช่นมนุษย์คนหนึ่งทำงานในบริษัทที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ ทุกวัน เขาเห็นเพื่อนร่วมงานโพสต์ความสำเร็จลงโซเชียล เห็นข่าวคนวัยเดียวกันสร้างธุรกิจใหญ่โต เขารู้สึกเหมือนเวลาของตัวเองกำลังจะหมด ทั้งที่ยังมีชีวิตอีกยาวไกล ความเร่งรัดจากภายนอกที่เห็นคนอื่นก้าวหน้า บวกกับความเร่งรัดภายในใจที่บอกว่าต้องทำได้เหมือนกันทำให้เขาทำงานเกินเวลาแทบทุกวันโดยไม่กล้าพัก เมื่อพักก็นั่งคิดวนไปว่าคนอื่นอาจจะกำลังก้าวนำไปอีก เขาไม่เคยมีความสุขกับปัจจุบัน เพราะใจถูกดึงไปกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อีกตัวอย่างหนึ่งคือ นักเรียนที่เรียนในยุคข้อมูลข่าวสารมหาศาล ทุกวันเธอเห็นข่าวสอบติดมหาวิทยาลัยดัง เห็นเพื่อนเรียนพิเศษเพิ่ม เห็นคอร์สออนไลน์ใหม่ๆ เธอรู้สึกว่าต้องเรียนเพิ่ม ต้องหาความรู้เพิ่ม ต้องไม่หยุด เพื่อไม่ให้ตัวเองตามใครไม่ทัน แม้จะเหนื่อยและอยากพัก แต่พอหยุดพักกลับรู้สึกผิดทันที เพราะเธอเห็นว่าเพื่อนบางคนกำลังอ่านหนังสือ กำลังฝึกฝน และกำลังก้าวไปข้างหน้า โลกที่หมุนเร็วเกินไป ทำให้แม้แต่เวลาที่ควรจะใช้กับตัวเอง ก็กลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความกดดัน ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าโลกไม่ได้หมุนเร็วขึ้น เพียงแค่ด้วยเทคโนโลยีหรือข้อมูล แต่หมุนเร็วขึ้นในใจของเราเองด้วย ความรู้สึกที่ต้องวิ่งตาม และความกดดันที่สะสมมาจากการเปรียบเทียบทำให้หลายคนลืมไปว่ามนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร และการช้าลงไม่ใช่ความล้มเหลว การรับรู้ว่าความเร็วของโลก ไม่จำเป็นต้องเท่ากับความเร็วของเรา อาจเป็นก้าวแรกที่จะช่วยคลายแรงกดดัน และทำให้มนุษย์กลับมาอยู่กับชีวิตในแบบที่สมดุลมากขึ้น การสร้างคุณค่าในตัวเองท่ามกลางการแข่งขัน เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งและท้าทาย เพราะในสังคมที่เต็มไปด้วยเกณฑ์การวัดความคาดหวัง และมาตรฐานจากภายนอก เรามักเผลอเชื่อว่าคุณค่าของตัวเอง ขึ้นอยู่กับการเปรียบเทียบและการได้รับการยอมรับ แต่ความจริงแล้ว คุณค่าที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ใครมอบให้ หากเป็นสิ่งที่เรานิยาม และสร้างขึ้นเองจากการเข้าใจตัวตน จุดแข็ง ความหมาย และสิ่งที่เราสามารถมอบให้กับโลก การสร้างคุณค่าในตัวเอง คือการหยั่งรากลงในความเป็นเรา มองเห็นสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างและมีเอกลักษณ์ และเลือกที่จะยืนหยัดอย่างมั่นใจ แม้เมื่อกระแสการแข่งขันรอบด้านจะบอกเราว่า ต้องวิ่งตามใครบางคนตลอดเวลา ในโลกที่แข่งขันสูง เราจำเป็นต้องมีพื้นที่ภายในใจที่มั่นคง ไม่ใช่เพียงแค่ทักษะ หรือความสามารถที่นำมาแข่งกับผู้อื่น แต่คือการยอมรับตนเอง และการสร้างความหมายในสิ่งที่เราทำ เมื่อเรารู้จักถามตัวเองว่าทำไมเราทำสิ่งนี้ และสิ่งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตเราและคนรอบตัว การแข่งขันรอบนอกจะมีอำนาจต่อเราน้อยลง เพราะเราวัดค่าของตัวเองจากการเติบโตที่แท้จริง ไม่ใช่จากการเปรียบเทียบที่ไม่รู้จบ เราอาจไม่ใช่คนที่เร็วที่สุด หรือเก่งที่สุดในทุกสนาม แต่เราสามารถเป็นคนที่มีคุณค่าที่สุด ในเส้นทางเฉพาะที่เราเลือก และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างอย่างแท้จริง การสร้างคุณค่าในตัวเอง จึงเริ่มจากการซื่อสัตย์กับจุดแข็งและข้อจำกัดของเรา บางครั้งความพยายามเลียนแบบ หรือแข่งในสนามเดียวกับคนอื่นทำให้เราสูญเสียเอกลักษณ์ แต่เมื่อเราเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งที่เรามี และพัฒนามันให้เป็นจุดแข็งเฉพาะ คุณค่าในตัวเองจะปรากฏขึ้น โดยไม่ต้องร้องขอการยอมรับจากใคร เราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยรางวัล ชื่อเสียง หรือการจัดอันดับ แต่ถูกกำหนดด้วยการที่เรายืนอยู่ตรงไหน ทำสิ่งใดด้วยหัวใจแบบไหน และสามารถส่งต่อคุณค่าที่แท้จริงต่อผู้คนรอบตัวได้มากเพียงใด สังคมที่แข่งขันสูงมักบังคับให้เรามองไปที่ผลลัพธ์ แต่การสร้างคุณค่าในตัวเอง คือการเรียนรู้ที่จะมองไปที่กระบวนการ และการเติบโตในทุกก้าวที่เดิน เราอาจไม่ชนะทุกครั้ง แต่ทุกครั้งที่ล้ม เราสามารถลุกขึ้นพร้อมบทเรียนใหม่ ที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้ สิ่งเหล่านี้คือการลงทุนในคุณค่าในระยะยาว ความมั่นคงทางใจ และความรู้สึกภาคภูมิใจที่มาจากการรู้ว่าเราไม่ได้หยุดพัฒนา การแข่งขันอาจทำให้ใครหลายคนเหนื่อย แต่การสร้างคุณค่าในตัวเอง จะทำให้เรามีแรงใจที่จะเดินต่อ เพราะเราไม่ได้เดินเพื่อชนะใคร แต่เดินเพื่อทำให้ชีวิตนี้มีความหมายมากขึ้น แรงบันดาลใจที่แท้จริง จึงไม่ได้มาจากการที่เราจะเป็นอันดับหนึ่ง แต่มาจากการที่เรารู้ว่า เราสามารถเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองได้ในทุกวัน และเวอร์ชั่นนั้นไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ไม่จำเป็นต้องถูกตัดสินด้วยสายตาของสังคม หากแต่เป็นเวอร์ชั่นที่เราเองรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นและได้อยู่กับมัน ความภาคภูมิใจนี้ ไม่เพียงแต่ปลดปล่อยเราจากแรงกดดันรอบข้าง แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้อื่นที่เห็นว่าไม่จำเป็นต้องวิ่งแข่งกับใครเสมอไป เพียงแค่เราเลือกที่จะสร้างเส้นทางที่มีคุณค่า เราก็ได้ชนะแล้วตั้งแต่ก้าวแรก ตัวอย่างสมมติ หากมีคนทำงานในสายอาชีพ ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันสูง เช่นการขาย เขาอาจเห็นเพื่อนร่วมงาน แข่งกันปิดยอดให้ได้มากที่สุดในแต่ละเดือน และเปรียบเทียบกันตลอดเวลา จนเกิดแรงกดดันมหาศาล แต่หากเขาเลือกที่จะสร้างคุณค่าในตัวเอง ด้วยการโฟกัสที่การสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้า การเป็นที่พึ่งพาและสร้างความไว้วางใจ ผลลัพธ์ระยะสั้นอาจไม่สูงสุดเหมือนใคร แต่ในระยะยาว เขาจะมีฐานลูกค้าที่มั่นคง และมีความน่าเชื่อถือในสายตาคนรอบข้าง ซึ่งเป็นคุณค่าที่แข็งแรงและยั่งยืนกว่าการชนะเพียงแค่ตัวเลข อีกตัวอย่างสมมติ คือคนที่เรียนในมหาวิทยาลัยที่เต็มไปด้วยนักศึกษาหัวกะทิ การพยายามแข่ง เพื่อได้คะแนนสูงสุดอาจทำให้รู้สึกหมดไฟ แต่หากเขาเลือกที่จะสร้างคุณค่าในตัวเอง ด้วยการค้นหาความสนใจที่แท้จริง และพัฒนาความเชี่ยวชาญในสาขาย่อยที่ตนหลงใหล แม้เขาอาจไม่ได้อยู่บนสุดของตารางคะแนน แต่เขาจะมีคุณค่าเฉพาะที่โดดเด่น และมีความหมายต่อตัวเองและอนาคตของเขา ซึ่งสุดท้ายแล้ว คุณค่านี้จะพาเขาไปไกลกว่าการแข่งขันในห้องเรียน ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า การสร้างคุณค่าในตัวเอง ท่ามกลางการแข่งขันไม่ใช่การปฏิเสธการแข่งขัน แต่เป็นการเลือกว่าจะให้การแข่งขันมีบทบาทต่อชีวิตเรามากน้อยเพียงใด และเราจะตอบสนองต่อมันอย่างไร เมื่อเรามีพื้นฐานในตัวเองที่มั่นคง เราจะไม่หวั่นไหวต่อกระแสภายนอก และสามารถยืนหยัดในสนามของตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจ นั่นคือการสร้างชัยชนะที่แท้จริง ชัยชนะที่ไม่ต้องการการปรบมือ แต่เป็นชัยชนะที่เรารู้สึกเต็มเปี่ยมในใจ สื่อสังคมออนไลน์คือพื้นที่กลางของโลกดิจิตอลที่ทำหน้าที่เป็นช่องทางเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน ให้สามารถสื่อสาร แบ่งปัน และแสดงออกในรูปแบบที่กว้างไกลและรวดเร็ว มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการติดต่อสื่อสารอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ การนำเสนอ และการแข่งขันที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เพราะทุกการโพสต์ คือการสื่อสารถึงคนอื่นว่าเรากำลังทำอะไร มีอะไร หรือเป็นใครในสายตาของสังคม การไหลบ่าของข้อมูล ภาพถ่าย และเรื่องราวความสำเร็จของผู้คนรอบตัว ทำให้สื่อสังคมออนไลน์เปลี่ยนเป็นกระจกสะท้อน ที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าตนเองกำลังแข่งขันอยู่ตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัว เมื่อเราสัมผัสกับสื่อสังคมออนไลน์ เราไม่ได้เห็นเพียงภาพชีวิตจริงของผู้คน แต่เห็นเพียงบางส่วนที่ถูกเลือก และตกแต่งเพื่อให้ดูดีที่สุด นั่นทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในสนามแข่ง ที่ทุกคนต่างโชว์จุดที่แข็งแรงที่สุดของตนเอง โดยไม่บอกเล่าด้านที่เปราะบางหรือเหนื่อยล้า การรับรู้เช่นนี้ทำให้เกิดแรงกดดันภายใน เพราะสมองมักเปรียบเทียบสิ่งที่เห็นกับชีวิตจริงของเรา และบ่อยครั้งสิ่งที่เห็นก็ทำให้รู้สึกด้อยกว่า ไม่ทันคนอื่น หรือไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ทั้งที่ความจริงแล้ว สิ่งที่เปรียบเทียบอาจไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงทั้งหมดเลย การแข่งขันที่ไม่มีสิ้นสุดในสื่อสังคมออนไลน์ ยังขยายไปไกลกว่าการแข่งขันเรื่องความสำเร็จ แต่ยังครอบคลุมไปถึงรูปลักษณ์ ไลฟ์สไตล์ การเดินทาง การใช้ชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่ความสุขที่ถูกนำเสนออย่างสวยงาม จนกลายเป็นมาตรฐานใหม่ ที่คนจำนวนมากต้องการไล่ตามให้ทัน การแข่งนี้จึงไม่ได้มีเส้นชัย เพราะไม่ว่าจะทำอะไรได้มากเพียงใด ก็ยังมีใครบางคนที่ทำได้มากกว่า สวยกว่า รวยกว่า หรือดูมีความสุขกว่า และเมื่อการเปรียบเทียบเกิดขึ้นซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง มันจะสร้างแรงกดดันทางจิตใจ ให้ผู้คนต้องคอยพยายามอัปเดตชีวิตตนเอง ให้ดูมีคุณค่าในสายตาของสังคมออนไลน์ ผลที่ตามมา คือการใช้ชีวิตที่ถูกกำหนดโดยแรงภายนอกมากขึ้น หลายคนเลือกทำสิ่งต่างๆ ไม่ใช่เพราะมันสอดคล้องกับความต้องการแท้จริง แต่เพราะมันสามารถสร้างภาพลักษณ์ หรือทำให้ได้รับการยอมรับบนสื่อสังคม การตัดสินใจซื้อสินค้า การเลือกเส้นทางชีวิต หรือแม้แต่การวัดคุณค่าของตนเอง จึงกลายเป็นสิ่งที่ถูกกำกับด้วยสายตาของผู้ติดตาม หรือจำนวนการกดถูกใจ สภาวะนี้ส่งผลทั้งเชิงบวกและเชิงลบ ด้านบวกคือมันกระตุ้นให้คนพัฒนาตัวเอง และสร้างแรงบันดาลใจจากคนอื่น แต่ด้านลบที่สำคัญ คือมันสร้างการแข่งขันที่ไม่สิ้นสุด และทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยรู้สึกเหนื่อยล้า ว่างเปล่า หรือไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ตนเองมี การแข่งขันที่ไม่มีสิ้นสุด ยังทำให้ความสุขถูกเลื่อนไปเรื่อยๆ เพราะเรามักบอกตัวเองว่า ต้องได้มากกว่านี้ก่อนถึงจะพอใจ ต้องสวยกว่านี้ รวยกว่านี้ หรือประสบความสำเร็จยิ่งกว่านี้ ทั้งที่ความจริงแล้วเส้นทางของแต่ละคนไม่เคยเหมือนกัน แต่สื่อสังคมกลับทำให้ความแตกต่างถูกบดบัง และแทนที่ด้วยภาพจำที่เหมือนจะเป็นมาตรฐานเดียวสำหรับทุกคน สิ่งนี้เองที่ทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งแข่งอยู่บนสนามที่ไม่มีทางออก ตัวอย่างสมมติ เช่นมีคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจเล็กๆ ขายขนมในย่านชุมชน แต่เมื่อเปิดสื่อสังคมออนไลน์ เขาเห็นผู้ประกอบการรุ่นเดียวกันมีร้านที่ตกแต่งสวยงาม มียอดผู้ติดตามหลักหมื่น และมียอดขายสูง ทำให้เกิดความรู้สึกว่าตนเองยังไม่ดีพอ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ธุรกิจของเขาก็กำลังเติบโตอย่างมั่นคง และได้รับการตอบรับจากลูกค้าในพื้นที่เป็นอย่างดี แต่การเปรียบเทียบผ่านสื่อออนไลน์ทำให้เขามองข้ามคุณค่าของสิ่งที่สร้างมา และเร่งกดดันตัวเองให้ทำสิ่งต่างๆ เกินกำลัง อีกตัวอย่างสมมติ คือวัยรุ่นที่เปิดโซเชียล แล้วเห็นเพื่อนๆโพสต์ภาพการท่องเที่ยวต่างประเทศ มีแฟชั่นที่ทันสมัย หรือโพสต์ความสำเร็จทางการเรียนทำให้รู้สึกว่าตนเองยังล้าหลัง ทั้งที่เขาก็มีความสำเร็จในแบบของตัวเอง เช่นการช่วยเหลือครอบครัว หรือการพัฒนาทักษะบางอย่าง แต่เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ถูกแสดงออกในโลกออนไลน์ เขาจึงรู้สึกด้อยค่า และพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้ดูดีในสายตาของคนอื่น มากกว่าที่จะสนใจความหมายที่แท้จริงของชีวิตตัวเอง ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า สื่อสังคมออนไลน์ ได้กลายเป็นสนามแข่งขันที่ไม่มีเส้นชัย มันสามารถสร้างแรงผลักดัน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นแหล่งกดดันที่รุนแรง การตระหนักรู้ว่าภาพที่เห็นไม่ได้สะท้อนความจริงทั้งหมด และการเลือกที่จะใช้สื่อออนไลน์อย่างมีสติ จะช่วยให้เราไม่ถูกดูดเข้าไปในวงจรของการแข่งขันที่ไม่มีวันจบ และยังทำให้เราสามารถกลับมามองเห็นคุณค่าแท้จริงของชีวิตที่อยู่ตรงหน้า Work-life balance หรือการสร้างสมดุลระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัว เป็นคำที่ถูกพูดถึงบ่อยในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการเร่งรีบ คำนี้มักถูกใช้เป็นเหมือนเป้าหมายในอุดมคติ ที่ใครๆก็อยากไปถึง แต่เมื่อมองลึกลงไปในเชิงจิตวิทยาแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะสร้างสมดุลที่ชัดเจน เพราะเส้นแบ่งระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว ถูกทำให้พร่ามัวลงด้วยเทคโนโลยี การเข้าถึงการสื่อสารแบบตลอดเวลา และความคาดหวังจากสังคมที่สูงขึ้น การทำงานไม่ได้จบลงเพียงแค่การออกจากออฟฟิศ แต่ตามเรากลับมาที่บ้าน ผ่านอีเมล การประชุมออนไลน์ หรือข้อความเร่งด่วน ทำให้จิตใจไม่เคยได้พักจริงๆ ในทางจิตวิทยา การที่มนุษย์ไม่สามารถสร้างสมดุลได้ เกิดจากกลไกการประเมินคุณค่าและความสำเร็จ ที่มักผูกติดอยู่กับการทำงาน ความรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าและได้รับการยอมรับ มักมาจากสิ่งที่ทำสำเร็จในเชิงอาชีพ เมื่อการแข่งขันสูงขึ้น สิ่งนี้ยิ่งชัดเจนมากขึ้น จิตใจจึงถูกผลักให้โฟกัสกับงานเกินไป จนละเลยชีวิตด้านอื่น เช่นสุขภาพ ความสัมพันธ์ หรือความสุขภายใน ผลที่ตามมาคือความเครียดเรื้อรัง ความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ และบางครั้งถึงขั้นหมดไฟ แต่ก็ใช่ว่า work-life balance จะเป็นไปไม่ได้ มันอาจไม่ได้หมายถึงการแบ่งเวลาให้เท่ากันเสมอ ระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว เพราะในชีวิตจริง ความต้องการในแต่ละช่วงเวลาไม่เหมือนกัน บางช่วงอาจต้องทุ่มเทให้งานมากกว่า แต่บางช่วงก็ต้องหันมาให้ความสำคัญกับชีวิตส่วนตัวมากขึ้น สิ่งสำคัญที่จิตวิทยาชี้ให้เห็น คือการมีการตระหนักรู้ ว่าเรากำลังให้เวลากับสิ่งใดมากเกินไป และการรู้จักถอยกลับมาดูแลด้านที่ถูกละเลย การสร้างสมดุล จึงไม่ได้หมายถึงการจัดสรรเวลาที่ลงตัวแบบถาวร แต่คือการปรับสมดุลอย่างต่อเนื่อง ตามสถานการณ์และความต้องการของชีวิต การสร้าง work-life balance ในเชิงจิตวิทยา ยังสัมพันธ์กับความสามารถในการจัดการพลังงานและอารมณ์ ไม่ใช่เพียงเวลา หลายคนทำงานเพียง 8 ชั่วโมงต่อวัน แต่รู้สึกหมดแรงทั้งกายและใจ จนไม่เหลือพื้นที่ให้ชีวิตด้านอื่น นั่นสะท้อนว่า การจัดการพลังงาน เป็นหัวใจสำคัญมากกว่าการนับชั่วโมง การพักผ่อน การใช้เวลาอยู่กับคนที่รัก หรือการทำกิจกรรมที่เติมเต็มจิตใจ ล้วนเป็นการฟื้นฟูพลัง เพื่อให้สามารถกลับไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การละเลยสิ่งเหล่านี้ จะทำให้แม้เวลาจะถูกแบ่งอย่างเท่าเทียม แต่ใจก็ยังไม่รู้สึกสมดุล ในอีกแง่หนึ่ง Work-Life Balance อาจถูกมองว่าเป็นคำที่สวยหรูในเชิงทฤษฎี เพราะสังคมและโครงสร้างการทำงาน ไม่ได้เอื้อให้เกิดขึ้นได้ง่าย ความกดดันจากนายจ้าง ความคาดหวังจากครอบครัว หรือมาตรฐานทางสังคม ที่บอกว่าเราต้องประสบความสำเร็จ ล้วนทำให้การรักษาสมดุลเป็นเรื่องยาก จิตวิทยาอธิบายว่า มนุษย์มักจะเลือกตอบสนองต่อแรงกดดันภายนอกก่อน เพื่อความอยู่รอดหรือต้องการการยอมรับ การเลือกใส่ใจงานมากกว่าชีวิตส่วนตัว จึงกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อย และแทบจะเป็นอัตโนมัติ ตัวอย่างสมมุติ เช่นพนักงานออฟฟิศคนหนึ่ง ที่ต้องทำงานให้เสร็จตาม deadline แม้จะตั้งใจว่าจะกลับบ้านตรงเวลา เพื่อไปกินข้าวกับครอบครัว แต่เมื่อมีอีเมลด่วนเข้ามา เขาก็ตัดสินใจอยู่ต่อ เพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่ทุ่มเท ผลลัพธ์คือครอบครัวรู้สึกว่าไม่ได้รับความสำคัญ แต่เขากลับรู้สึกว่าตัวเองเสียสละเพื่อหน้าที่ สิ่งนี้สะท้อนว่า Work-Life Balance ไม่ใช่เพียงการแบ่งเวลา แต่คือการตัดสินใจ ว่าช่วงเวลานี้อะไรสำคัญกว่ากัน และการตัดสินใจนั้นส่งผลต่อความรู้สึกภายในของเราอย่างไร ดังนั้น Work-Life Balance จึงไม่ใช่เพียงคำสวยหรู แต่เป็นแนวคิดที่ต้องตีความใหม่ให้อยู่บนความเป็นจริงมากขึ้น ไม่ใช่การหาสมดุลที่นิ่งตลอดไป แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะรักษาความสมดุลที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา โดยอาศัยการรู้จักตัวเอง การจัดการพลังงาน และการกล้าที่จะปฏิเสธแรงกดดันบางอย่าง เพื่อไม่ให้ชีวิตถูกกลืนไปกับการแข่งขันที่ไม่มีวันสิ้นสุด